ไปเที่ยวถิ่นไหนนะครับก็ต้องกินให้อร่อยแบบถิ่นนั้นนั่นคือการกินเป็นครับเรียกว่าถูกตั้งถูกที่ถูกทางถูกต้องที่สุดนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำเกลือจากจังหวัดน่านนะครับรวมถึงใบชะมวงเนี่ยครับใบชะมวงสวยๆจากจันทบุรีครับมาประกอบเป็นอาหารเมนูกระดูกหมูอ่อนต้มใบชะมวงครับ ในการต้มกระดูกหมูอ่อนนะครับเราจะใช้น้ำซาวข้าวเพื่อให้ตัวน้ำเนี่ยมีลักษณะข้นเล็กน้อยครับใส่เกลือตามลงไปนะครับ1ช้อนชาครึ่งครับ หลังจากนั้นก็นำไปตั้งไฟถ้าพูดถึงเกลือคุณภาพนะครับแล้วก็มีบ่อเกลือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต้องนี่เลยครับดอกเกลือสินเธาโบราณซึ่งเป็นของฝากจากบ่อเกลือนะครับมาจากอำเภอบ่อเกลือนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดน่านเนี่ยแค่80 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับซึ่งชาวบ้านที่นี่นะครับจะผลิตเกลือเป็นเกลือสินเธาไว้เพื่อบริโภคเองแล้วก็จำหน่ายด้วยครับต้องบอกว่าเป็นเกลือภูเขาแห่งเดียวในโลกนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดน่านบอกได้เลยว่าต้องแวะไปเที่ยวบ่อเกลือครับ พอน้ำเริ่มเดือดเราจะช้อนฟองที่ผิวหน้าออกครับ หลังจากที่กระดูกหมูอ่อนของเรานุ่มดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมที่เรานำไปคั่วอ่อนๆนะครับใส่ตามลงไปเลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาตามด้วยพระเอกของเราในวันนี้นะครับใบชะมวง เราก็จะต้มนิดหนึ่งนะครับให้ใบชะมวงของเราเนี่ยนุ่มดีใช้เวลาประมาณ10 นาทีครับใบชะมวงนะครับต้องบอกว่าถือเป็นผักพื้นบ้านของจังหวัดจันทบุรีนะครับลักษณะใบของเขาเนี่ยก็จะคล้ายกับใบมะดันใบจะหนานิดนึงแล้วก็มีรสเปรี้ยวครับซึ่งเขานิยมใช้นำมาปรุงหมูชะมวงเป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดจันทบุรีใครที่ไปจันทบุรีต้องลองชิมนะครับไม่งั้นยังถือว่ามาไม่ถึงครับใบชะมวงให้พลังงานเส้นใยแคลเซียมฟอสฟอรัสเหล็กวิตามินแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระอีกมากมายนะครับและสารที่สกัดจากต้นชะมวงก็ยังมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกด้วยครับพอใบชะมวงของเรานุ่มดีแล้วนะครับใส่พริกขี้หนูสวนทุบลงไปเล็กน้อยครับแล้วก็ปิดไฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกระดูกหมูอ่อนต้มใบชะมวงที่ปรุงด้วยวัตถุดิบสุดพิเศษจากการท่องเที่ยวในเมืองไทยนี่แหละครับเที่ยวถิ่นกินอร่อยสนุกที่สุดแล้วครับขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย